ส่วนมาราธอนแมว 11 ตัวเนี่ยเป็นหนังสือภาพล้วนไม่มีตัวหนังสือเลยสักตัวนะคะแล้วก็ภาพค่อนข้างละเอียดก็ชวนให้เด็กๆเล่าเรื่องได้ด้วยตัวเองจากการดูภาพงานละเอียดมากเป็นการแข่งมาราธอนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะคะทีนี้ถอดตัวละครแก๊งแมว 11 ตัวนิดหนึ่งเหตุที่เด็กๆชอบมากเนี่ยแล้วครูรี่ก็ชอบมากเลยเนาะเพราะว่าแมว 11 ตัวเนี่ยเขามีความเป็นมนุษย์สูงมากมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีมันก็เหมือนเราเนี่ยแหละเนาะเราอยากจะทำอะไรผิดๆบ้างออกนอกลู่บ้างแต่ลึกๆก็ยังมีความจิตใจดียังยึดในความดีอยู่ดังนั้นแมว11ตัวแก๊งเนี้ยเขาไม่ใช่เป็นตัวละครที่ขาวไปเลยหรือดำไปเลยเขาจะเป็นสีเทาๆปนๆกันอยู่ทั้งความดีความไม่ดีแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ผลของการกระทำของเขาอยู่ดีสิ่งที่เขาตัดสินใจทำในทิศทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีผลติดตามมาที่ทำให้เขาประสบพบเจอความยากลำบากความอันตรายอะไรต่างๆนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ consequence การคิดเป็นเหตุเป็นผล cause and effect จากบทละครหรือว่าเรื่องราวในนิทานแมว 11 ตัวที่เป็นซีรีส์นี้นะคะครูรี่คิดว่ามันจริงดิชวนคิดถึงสิ่งที่ตัดสินใจทำลงไปแล้วก็เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่มันสอดคล้องกันนะคะพอดีพอดีเลยรวมทั้งในเซตที่เป็นหนังสือภาพเนี่ยก็ชวนกันได้ฝึกพูดบรรยายภาษาจากภาพที่เห็นเนาะเด็กเนี่ยฝึกการอ่านไม่ใช่เรียนอ่านมอแอวอแมวอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะคะก่อนจะไปถึงการอ่านตัวหนังสือที่เป็นสัญลักษณ์อะค่ะเขาจะต้องอ่านจากภาพก่อนแค่เห็นภาพแล้วก็บรรยายได้ว่าโอ้บรรยากาศจุดเริ่มต้นของการแข่งขันมาราธอนหมู่คณะนักวิ่งแมวเตรียมพร้อมที่จุดสตาร์ทมีกล้องถ่ายทอดสดและมีลูกศรชี้เส้นทางสองข้างทางประกอบไปด้วยกองเชียร์กองเชียร์ไม่ได้มีอยู่แค่ริมถนนเท่านั้นยังมีอยู่บนดาดฟ้าของบ้านเรือนมากมายทุกคนกองเชียร์เห่ร้องนะคะแล้วมีคณะกรรมการยิงปืนเพื่อสตาร์ทจุดเริ่มต้นและปล่อยตัวนักวิ่งแมวออกวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็ต้องอ่านจากภาพอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บรรยายออกมาจากสิ่งที่เห็นแปลว่าเขาเริ่มจากการได้ฟังก่อนแล้วก็สะสมคลังคำศัพท์แล้วเขาค่อยๆพัฒนาการเล่าเขาอาจจะเล่าไม่ได้อย่างที่ครูลี่เล่าเมื่อสักครู่นี้หรอกแต่ว่าก็จะเป็นภาษาที่เขาเรียบเรียงออกมาเองจากตัวเขาเอง